เฮ้ยดูตื่นเต้นดู
ระทึกขวัญจริง ครับ
ช่วงที่เราทำหนังผีเยอะๆตอนสมัยอยู่ออกไซด์
อ่า
อันนั้นต่อมความกลัวแม่งชาด้านมากเลยกู
หายไปเลยฮะ
10วิธีเห็นผีอ่ะกูเป็นคน research ให้มันนะเว้ยสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ผมโจ๊กครับ
กติฮะ
นุ่นโต้ง
โต้งจ้ะ
เจอเราบอยสเกล3คนนะครับวันนี้เรามาดูตัวอย่างหนังพร้อมๆพวกคุณในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
เป็นไงพี่ ภาษาหนัง Reaction Trailer ครับ
มันเป็นคอนเทนต์ที่เราจะดูตัวอย่างหนังพร้อมๆพวกคุณนะครับ
ใช่แล้วฮะวันนี้เป็นหนังภาพยนตร์ต่างประเทศครับ <laughs> Never Let Go ยังไงพี่
ไม่รู้เลยลองดูกัน
อ่ะ
One touch without rope is all it takes.
ถ้าไม่มีเชือก
Never let go.
เนี่ยมาอีกแล้วแบบอย่างเงี้ย
เหมือนมี
ไฮไลท์อ่ะ
ไม่ชอบเลยอ่ะ
เนอะ เสน่ห์แม่งหายไปเลยว่ะ
แล้วคนนี้เมื่อก่อนดังนะฮันรี่เบอร์รี่อ่ะ
Once upon a time,
อ๋อ
เคยเล่นเจมส์บอนด์ด้วยปะ
there was a mother and her two sons.
เหมือนภาค สุดท้ายของเพียสใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าจำ ไม่ผิด
And nothing could hurt them as long as they stayed connected to their home.
ทำไมต้องผูกไว้กับบ้านวะ
เออ เพราะอะไรกลัวหลงเหรอ
เป็นหนังระทึกขวัญนะไหมพี่
อืมน่าจะ
น่า
แต่เรา
ใช่
จะไป
ชอบประตูนี้นะไลออนเกตเลยนะ
แล้วเกต
เกต
ประตูสิงโต
Don't feed the dog. We're not the only ones starving.
But the evil
ปีศาจ
is clever.
ข้างนอกมีปีศาจอยู่นี่หรอ
One touch without rope
ถ้าไม่มีเชือก
is all it takes.
มึงจะออกไปตอนกลางคืนทำไมอ่ะ ฮะ มึงก็วอนน่ะ
มันต้องมีเหตุพี่
Never let go.
Never let go. Never let go.
อ๋ออย่าปล่อยเชือกเด็ดขาด Never let go คือถ้ามีเชือกจะได้กลับบ้าน ได้
After your rope broke, did you notice anything? Why are you asking all these questions? Mama never lied to us. It wants you to doubt me. Maybe it's safe to leave. That's what it wants you to think.
แก่ไปเยอะเลยนะฮันรี่เบอร์รี่
อืม อืม
That rope
อืม
is your lifeline. Never let go.
Never let go
Never let go.
โอ้
Maybe the world's still out there.
อืม
Brother.
ปล่อยมันปีนไปเรากลับบ้าน
เฮ้ย มือมันเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้
ปล่อยมันปีนไปไม่ต้องสนใจมัน
เข้าบ้านลูก เอา
เฮ้ยดูตื่นเต้นดู
ระทึกขวัญจริง
ดูตื่นเต้นดูน่ากลัวนะ
แต่ทำไมต้องออกไปอย่างที่พี่บอกอาจจะด้วยเหตุอะไรบางอย่าง
แต่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องผูกเชือกกับบ้านด้วยซ้ำ
อืม
เหมือน
คือตัวอย่างมันบอกว่า
ก็เหมือนกลไกที่จะดึงตัวคนกลับมาที่บ้านเหรอถ้าไม่มีเชือกก็แปลว่าไม่รอด
ใครอยู่ที่ไหนให้ตามรอยจากเชือกอะไรกันมาพี่ไม่รู้เหมือนกัน
จริงเหรอ ไม่รู้
แต่ก็น่าจะระทึกขวัญอยู่
เอ้ยแต่ตัดดีนะเราชอบตัวอย่างนะดู
อืม
ตื่นเต้นตกใจยิ่งตอนที่แบบ
ครับ
มีผีเด็กหักคอนี่ชอบมากเลย
อ๋อ
ปับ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 
นี่ฉายเมื่อไหร่พี่ดง
เขาว่าเร็วๆนี้ครับยังไม่ลงวันฉาย
<laughs> เอ อ
Coming soon
กำลังจะมากำลังจะมาน่าจะประมาณประเภทเดียวกับ
ใช่
Don't Breathe นะ
มันมีเรื่องอะไรวะ
ไอ้ที่ถ่ายไอ้นั่นน่ะคนผู้ชายตาบอดไง
อ๋อ
ระทึกขวัญนะกั้นหายใจนะ
แต่มันเหมือนมันเล่าว่าเหมือนมึงมีผีมีปีศาจอยู่ข้างนอกบ้านอะไรเงี้ยเนาะ
อืม อืมใช่
คือถ้าออกไปแล้วมึงจะโดนเขาฆ่าตายอะไรเงี้ยป่ะ
อืมแต่อยู่แต่ในบ้านมันก็ ไม่มีอะไรกินเลยดิ น่าจะเป็นปัจจัยนี้แหละ
อื
ใช่ไหม
ม
การเอาตัวรอดอ่ะ
ปลูกผักสิก็มึงเดินมาถึงขนาดนี้ได้นะ <laughs>
เออ เนี่ยมีเชือกดึงกลับมาแต่ว่ากลายเป็นว่าเออใครดึงวะเออ
ผีดึง เออ
แล้วอย่างนี้จะมีเชือกทำไม
ใช่มันทำไมต้องมัดไว้อ่ะ
ต้องไปหาคำตอบ
ต้องไปดู ต้องไปดูต้องไปดู
ไม่รู้เมื่อไหร่
เออ coming soon
ได้ ดูแน่อ่า
แต่หลังๆพอเราอายุเยอะ
ครับ
เรากลัวง่ายขึ้นตกใจง่ายขึ้นเวลาดูหนังพวกนี้เว้ย
ทำไมอ่ะ จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ดูเราก็โดนหลอกมาทั้งชีวิตแล้วนะ ยังตกใจอีก
รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
เออเออนี่เราก็แบบว่าเต็มใจ
มันแต่มันมีช่วงหนึ่งนะช่วงที่เราทำหนังผีเยอะๆตอนสมัยอยู่ออกไซด์
ครับ อ่า
อันนั้นต่อมความกลัวแม่งชาด้านมากเลยกู
หายไปเลยฮะ
ไม่กลัวเลยนะคือแบบ
<laughs>
ยิ่งตอนมันจะทำแบบ
เออ
10วิธีเห็นผีอ่ะกูเป็นคน research ให้มันนะเว้ย
อ่าหาแบบวิธีที่แบบว่าเห็นผี
เอ อ
DI ป่ะ
ใช่ใช่
อะไรคือ DI เออ
แล้วก็มีพี่คนหนึ่งไงอ่ะไหนๆเรา research มาแล้วก็ลองดูไหมอันไหนมันจริงไม่จริงนางโง่ทำมันอยู่สองคนน่ะ
โอ้โหจริงเหรอ <laughs>
คือตอนนั้นก็แบบเด็กๆหำๆกันนะเอาวะแล้ว
อยากรู้อยากรู้
ขี้เถ้าป้ายตาก็
น้ำตาหมา
ทำกูทำหมดอ่ะ
เออเออแล้วเจอไหม
เออ ก็ไม่นะ
อืม
ไม่แน่ใจ
ไม่ชัดเจน
เออ
ไม่ชัดเจน
ไม่แน่ใจ
อืมอืม
แต่ที่แน่ๆที่ AD มีผี
<laughs> เออเออเออหลายคนหลายคนบอก
อ่ะเรื่องนี้เราสนใจเราอยากดูนะ
อ่ะรอเลยรอเลย
รอดูเขาบอก coming soon
ครับผม
แสดงว่ามันอาจจะมีตัวอย่างอีกตัวหนึ่งมาให้เราดูบาบาบา
อืม อืมฮึอืมฮึ
โอเคน่าสนใจเรื่องนี้
ครับผม